เอาละครับกับผม Jordyy mtfk นะครับและวันนี้นะครับเราอยู่เกม Shadow Bringer นั่นเองนะ เกมนี้ก็เป็นเกมฟรีใน Steam อีกเช่นเคยนะไปเห็นมาแล้วก็เกมมันน่าสนใจงั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันหน่อยนะว่าเกมจะเป็นยังไงครับนะลุยเลยดีกว่า let's go เอาละตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมนะครับนะ คือดูเหมือนเกมเนี่ยจะให้เรารับบทเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ แล้วก็หาทางหลบหนีออกจากพื้นที่นี้นะ แล้วก็ต้องคอยหลบมนุษย์นะครับ เพราะว่ามนุษย์มันจับเรามาทดลองไง ดูดิ มันเพาะพันธุ์เอเลี่ยนแบบพวกเราครับคุณผู้ชม เราต้องฆ่ามัน
Power, come on.
อ่า ตายซะ <laughs> โดนดูดไปในวิญญาณเลยครับ ดูดิเพื่อนๆเราทั้งนั้นเลยเนี่ย ใครอยากช่วยพวกเจ้าอ่ะคืออะไรอ่ะ โอ้ตกใจหมดเลย อ๋อปีน ตู้นี้ก็มีตัวออกมาเนี่ย ไม่รู้ใครหลุดออกมาครับอีกตัวหนึ่ง โอเค เราจะต้องเป็นเอเลี่ยนที่หลบหนีออกจากที่นี่ ตรงนี้ไปได้นะ ถึงมันจะมีแสงแดดก็เถอะ เอ๊ะแต่เราต้องไปทางนู้นเหรอ มีห้องบอกครับ โอเค อ่า กูเริ่มเซียนไง เรียกว่าเริ่มเป็นสัตว์ประหลาดได้คล่องขึ้นครับ เข้าไปทางนี้นะ ย่องก่อน ย่องก่อน ว้าย โอ้ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นผมว่ะ <laughs> มึงก็แตกดิมึงไม่เห็นกูอ่ะ เฮ้ย มีคนมา ตายซะมึงอ่ะ อืม easy ว่ะ เรายังไปไม่ได้ คือเราต้องไปตามหาคีย์การ์ดเหรอ โอเค ตรงนี้ต้องวิ่งตามไฟครับ step easy เลย อุ้ย เลือดใครก็ไม่รู้ตาเอ๋ ตาเอ๋ มีศัตรูอยู่ตรงนั้นครับ เราค่อยๆไปค่อยๆไปนะ โอ้มีศัตรูสองตัวว่ะ คือเราจะทำไงดีอะ เราต้องไปฆ่าตัวไหนก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน เราต้องฆ่าตัวไหนก่อนดีวะ มันมีศัตรูสองตัวครับ โอเค step นี้แหละ อ๋อเอามันเห็น เรา
There you are. There you are.
ปลาไหลแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อโดนแสงแดดแผดเผา ทำไงอะ กูแตกไอสัตว์เอ้ย แล้วเราควรไปจังหวะไหนอะ ถ้ามันเดินมาตรงนี้แสดงว่ามันจะหันหน้ามาหาเรา เราจะสังหารมันด้วยความเร็วสูงครับ ไอ้ลบ เออ หลังจากนั้นเราก็รอไอ้นี่ครับ รอไอ้นี่มันเดินไป ตาเอ๋เฮ้ย มันเดินมาทำไมวะ เดินมาทำไมอะ เดี๋ยวก่อน นี่แหละ ตายซะมึง <laughs> โดนกูแดกนะ โอเค เอ๊ะ ทางตันเหรอเนี่ย ห้องไหนอะ อ๋อ นี่ไง เปิดประตูซะ เดินสำรวจก่อนนะครับ เผื่อว่าเราจะต้องดูอะไร โอเค พวกมนุษย์มันปลุกเราขึ้นมาไง โอเค ตกใจหมดเลยนะครับ ไป นี่คือลิฟต์ใช่ไหมเนี่ย อ๋อโอเค อุ้ย มีประตูอีกแล้วอะ ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นไอ้น้ำเหรอ เดินผ่านไอ้น้ำได้ปกตินะ ไม่มีอะไร อุ้ย มีท่อครับ ดูสิ ในท่อมีอะไรเปล่า โอ้ย ไปทางท่อได้ว่ะ โอเค อุ้ย อะไรอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนั่น มันจะเห็นกูนะ กูอยู่ในท่อนะเว้ย และนี่มี โอเค ตายซะ เฮ้ยซึบ อ่ะ เจอกัน เออ ข้ากินเพื่อนกันแล้วไง เราก็แอบย่องไป ไอ้พวกนี้มันบังอาจสร้างเราขึ้นมาไง เราก็สั่งสอนมันซะเลย อุ้ย ตรงนี้มีคีย์การ์ดครับ แต่มีแสงเยอะมากเลยอะ โอเค เอาละ เจอกัน <laughs> ได้คีย์การ์ดมาแล้วครับ คีย์การ์ดเปิดห้องนี้เหรอ ไม่รู้นะ ในห้องมีกี่ตัว เปิดไม่ได้ โอเค เฮ้ย ชิบหายแล้วห้องนี้มีแสงไฟ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย มัน มัน เอานี้แหละ จังหวะสังหาร จังหวะ กูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว เกมแม่งหัวควยนะเว้ย คือให้กูเป็นสัตว์ประหลาดอะ ไม่ให้กูต่อต้านหน่อยเหรอ แบบให้กูข่วนก็ยังดีนะเว้ย เนี่ยมือกูเบลเลอร์เลยเนี่ย ไม่คิดจะให้กูข่วนสักหน่อยเหรอหึ แม่งมือกูแบบ เบลเลอร์เทอร์อะ แม่งไม่ให้ผมข่วนเลยเว้ย ตายซะมึงอะ เมื่อกี้มึงรู้เยอะไปแล้ว ฟุบอุ้ย มีคนเห็น มีคนเห็น วัดอะ รีบฆ่าแล้วก็รีบไปน้อง อย่าอยู่นาน อย่าอยู่นาน ไม่ใช่ที่ของเรา โอเค ห้องนี้มีคนเดียวครับ แล้วมี โอ้โห ห้องนั้นมีกี่คนวะน่ะ สแกนก่อนดิ ติดิติดิโอ้แป๊บเดียวเองอะ เฮ้ย เอ๊ะ เหมือนมีจุดนี้ครับ มันบอกให้เราไปจุดนู้นน่ะ คืออะไรไม่รู้อะ เอ๊ะ แต่ตรงนี้เราไปไม่ได้ไง มันมืดอ่ะ ไปได้มันน่าจะมีประโยชน์กับเรานะ ตายซะมึงอะ ปุ๊บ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  ปุ๊บ แอบแอบแอบ อ่ะ เอ๊ะ ดูดิ ดูดิ เอ๊ะ ตัวหนึ่งอยู่ไหน มันมีสองตัวครับ ผมจำได้อยู่ เอ๊ะ มาแล้ว มาแล้ว แล้วกูวนไง เขาเรียกว่าวนฆ่า อีกแล้วอ่ะ สืบไอ โอ้พ่อมึงเหอะไอ้เหี้ย ขัดขืนไม่ได้เลยกูเป็นสัตว์ประหลาดที่ กิ๊กก๊อกที่สุดในโลกเลยว่ะแม่งเอาละครับคุณผู้ชมถ้าใครอยากจะลองไปเล่นก็ลองไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับเป็นเกมฟรีใน Steam เลยนะครับ Shadow Bringer นั่นเองนะผมเล่นแค่นี้แล้วกันนะ แม่งสัตว์ประหลาดกระหลงโป้งไอ้เหี้ยต้อง stealth อย่างเดียวนะครับมันไม่ใช่ทางว่ะ มีมือก็ข่วนไม่ได้โคตรกากเลยนะครับนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดนี้ jordyy motherfucker นี่ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.